ชีวิตเมียฝรั่งที่อยู่ในต่างแดนนะอยู่กันมานานนะคะสามีก็รู้สึกเหนื่อยล้าเนาะว่าเมียแอบส่งเงินกลับเมืองไทยฝากคนนู้นคนนี้บ้างนะคะแล้วก็ส่งบ้างและก็คอยขอแต่เงินสามี คอยส่งนะคะก็วิดเวียนทะเลาะกันเนาะอยู่กันมานานผู้เฒ่าผัวก็เกษียณแล้วตัวเองก็ทำงาน เงินเกษียณก็ไม่เยอะก็เป็นเรื่องเป็นราวจะไปเมืองไทยก็ไปไม่ได้ฝรั่งก็ป่วยนะคะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเมียก็คอยจิกคอยแทบ ส่งมาเป็น20ปีก็ยังส่งเพราะว่าลูกและหลานเนาะ ส่งบ่อยเข้าก็แทบจะไม่มีเงินเหลือนะคะใช้เนาะสองตายายอ่ะเมียก็อดเอากระวังพึ่งกินกับผัวนะคะเนาะลูกที่อยู่เมืองไทยก็ ทำงานก็ไม่เป็นตาเดี๋ยวนู่นนี่นั่นก็กลายเป็นว่าแม่เฒ่าๆก็ต้องคอยส่งเสีย หลานเพราะว่าสงสารลูกหลานนะกลัวลูกหลานลำบากนะทั้งที่ตัวเองก็ลำบากเนาะนี่แหละชีวิตผู้เฒ่าในต่างแดนยายจ๋าเอ้ยพี่ขอให้ยายจ๋าไปเล่าสู่กันฟังนะคะชีวิตอยู่กับสามีก็มานานเนาะแกก็ใจดีอยู่บ้านที่เมืองไทยก็สร้างให้ลูกให้เต้าเราเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนี่ก็ 5-6 ปีละหลังๆมาเนี่ยนะคะเพราะว่าตาเฒ่าก็ไม่ค่อยสบายแล้วเงินอะส่งบ้านเยอะแม่ก็เลือกที่จะส่งเงินเอานะ ถ้าไปเราก็ต้องใช้จ่าย นะก็ส่งไม่ขาดก็บอกเสมอว่าเดี๋ยวนี้แม่ไม่แข็งแรงแล้วนะป้าก็เกษียณแล้วสุเอ้ยช่วยเหลือตัวเองหน่อยเด้อนะมันนานแล้วนะพยุงมาเนี่ยนะลูกก็ทำเต็มที่แล้วไงยังไงอะไร หลานล่ะจะไม่ช่วยยังไงนะ ก็โอ้ยใจอ่อนอ่อนใจนะคะเพราะห่วงลูกห่วงหลานมีความรู้สึกว่าแย่ลงทุกวันนะคะในความรู้สึกเนาะผู้เฒ่าก็งี่เง่านะคะก็เป็นการทะเลาะกันสองเท่าแต่ก็ทิ้งกันบ่ได้หรอกว่าต่างคนต่างเกาะกันนะดูแลกันเพราะเจ้านี้ก็ป่วย เนาะ พี่มาฝากยายจ๋า เล่าถึงความรู้สึกแม่ที่อยู่ทางไกลเลี้ยงลูกทางเมืองไทยด้วยเงินด้วยทองเลี้ยงมาตั้งแต่แรกส่งตั้งแต่ลูกนะสองคนแต่มันหนักอยู่เอาชนเล็กไอ้ลูกชายนี่แหละนะฮะลูกคนโตก็ให้อยู่เป็นเงินแต่เขาก็ไปของเขาได้นานๆก็จะทีแล้วลูกก็กระแทกกันว่า แม่น่ะรักไอ้ตัวเล็กเนาะรับผิดชอบซะนู่นนี่นั่นนะก็ไม่มีใครที่จะเห็นอกเห็นใจว่าแม่เป็นยังไงแก่แล้วนะพอเกษียณแล้วนะ อยากมาอยู่บ้านไหมหรืออะไรไม่มีใครถามถึงหรอกก็กระแทกกันไปกระแทกกันมาแล้วลูกสาว ก็ไม่ค่อยได้คุยกันหรอกเพราะเขางอนว่าแบกรับไอ้คนเล็กจริงๆมันก็แบกรับจริงๆเพราะว่าตอนเนี้ยส่งทั้งหลาน เรียนนะคะหลานก็กำลังเรียนอยู่ปวสเหรอปวสนะคะก็เนาะมันก็เป็นค่าใช้จ่ายเราก็มองว่าลูกน่ะถ้าเกิดเขาดิ้นรนแล้วมีต้นทุนบ้างแล้วเราก็เสริมมันก็โอเคแต่สุดท้ายแล้วหลักอยู่แต่กับแม่ ผู้ที่เฒ่าอยู่เนี่ยนะประสาทจะกินน่ะเมื่อไรจะตุยตุยหนีลูกหลานไปก็ไม่รู้ยายเอ้ยว่าสันเพิ่นว่านะเนาะ จริงๆในความรู้สึกเอาลูกไม่ได้เอาลูกมาเพราะเขาก็โต นะเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมันผ่านพ้นของการที่จะเอามาได้แม่มาอยู่ที่นี่ ก็คิดว่าเรามีเงินเราก็ฝากลูกส่งลูกนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเขาแต่สุดท้ายเรากลายเป็นหลักที่จะต้องเลี้ยงลูกยันแม่ตายหุ่นนะว่าแล้วฝรั่งกรณีเขาก็งี่เง่าแล้วเขาก็พูดว่าเธอ ฝรั่งป่วยด้วยเนาะป่วยแล้วให้เมียน่ะดูแลเรื่องเงินบัตรแล้วทีนี้มารู้ว่าเมียกดเงินส่งลูก ก็งี่เง่าก็เลยยึดบัตรคืนเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกอะเมืองนอกน่ะเขาเลี้ยงกันแค่18แต่เธอนี่จะเลี้ยงยันเธอตายลูกก็จะ อายุ38จะ40แล้วคนโตคนเล็กก็ตามกันมา30กว่าแล้ว แล้วหลานเขาสร้างลูกสร้างหลานมาเขาไม่มีปัญญาส่งเรียนแล้วเธอจะมานั่งแบกอยู่อย่างเงี้ยเอาไงเงินเธอทำงานตอนนี้ก็แย่ร่างกายก็ไม่ดีแล้วมาเบียดเบียนเงินฉันเนี่ยแค่กินอยู่ตรงเนี้ยก็ลำบากแล้วภาษาฝ่ายฝรั่งอะนะก็งี่เง่ากันแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้มึงอยากจะกลับไปอยู่กับลูกกับเต้าก็กลับไปเลยภาษา <laughs> พี่โดนไล่กลับบ้านยายจ๋าเอ้ยจะไปยังไงล่ะ จะไปยังไงล่ะนะเงินก้อนไม่มีในกระเป๋า จะไปอยู่ตรงนั้นได้เหรอเราไปเที่ยวเรามีความสุขเรามีเงินแจกลูกแจกหลานลูกเต้าก็วิ่งเข้าหาแต่ถ้าไปนั่งไม่มีเงินจะทำยังไงอ่ะ ถ้าฝรั่งเขาไม่ส่งให้ก็แย่เลยก็ฝืนใจทะเลาะกันบ้างก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วเดือนเนี้ยไม่ได้ส่งให้ลูกบอกว่าจะไม่ส่งนะเพราะเดือนเนี้ย เดือนปลายปีมันมีภาษีมันมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยลูกก็เหมือนกับแม่งั้นหนูแม่ก็ช่วยหนูสัก20,000มาสั้น นะสัก20,000ครึ่งนึงก็ยังดีว่าสั้นป๊าดยาย อยากถามดิเนี่ยพี่ยายเจ้าส่งเงินให้ลูกเดือนเท่าไหร่ลูกบอกครึ่งนึง20,000นี่แม่ นะ แกก็ไม่ได้บอกจำนวนว่าส่งเท่าไหร่นะเอาครึ่งนึงก็ยังดี20,000นี่ปะโท ตัวเองจนไม่พอตัวเองเงินหมดบัญชีไม่พอจะให้เงินบัญชีผัวหมดแล้วยามถ้าเกิดสุดท้ายลำบากตกเราด้วยยายเอ้ยพยายามประคับประคองเด้อนะอันนี้คำพูดยายนะทุกคน ชีวิตหัวอกคนเป็นแม่เบิ่งเอาพี่น้องขายายจ๋าพูดเปล่าๆเนี่ยเอ๊ะวิดีโอของยายเนี่ยมันจะไปเข้าหูลูกๆเต้าๆทางเมืองไทยกันบ้างบ่เนาะว่าแม่ทุกข์ขนาดไหนแม่ลำบากขนาดไหนนะฮะที่เงินไปจุนเจือความสบายของลูกของหลานทางเมืองไทยนะยิ่งคนเริ่มมีอายุนะฮะอยู่นานๆนะคิดเหรอว่าเขาจะมีเงินทอง สะสมเงินเก็บเงินฝากเยอะๆมันไม่มีเหตุผลมันจะมีได้ยังไงในเมื่อเงินส่งเมืองไทยแทบทุกเดือนไม่ขาดเลยสำหรับหัวอกคนเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกหลานทางเมืองไทยและความเจ็บปวดของแม่ที่โดนกระแทกก็ตรงที่ลูกคนหนึ่งนะกระแทกใส่ลูกคนหนึ่งนะคะไม่มีใครเห็นอกเห็นใจผู้อยู่ไกลเลยด้วยความรักเนาะและห่วงใยและลำเอียงนะในมุมของลูกสาวนะคะเคยถามเขาเหมือนกันว่าสมมุติว่าป๊าป๊าเขาตุยไปฉันจะกลับไปอยู่บ้านเนี่ย ฉันจะไปอยู่กับเธอได้ไหมลูกชายบอกก็มาสินี่ก็บ้านเจ้าว่าซั่นคำพูดนี้ก็โอเคบ้านเจ้าแต่ความรู้สึกว่าถ้ากลับไปอยู่จริงๆก็คงจะต้องรับผิดชอบเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ดูแลลูกดูแลหลานนะวะแล้วถ้าไม่มีเงินจะทำยังไงถามแค่นั้นแต่คำนี้เอามาคิดเองนะคะเพราะขนาดอยู่เมืองนอกทุกวันนี้ ก็ยังต้องส่งลูกตลอดตลอดว่าซั่นเพิ่นว่านะเจ้าก็ต้องทำใจละเข้มแข็งละเริ่ม save ตัวเองได้แล้วละเท่าๆแล้วถ้าเกิดฝรั่งเนี่ยหงุดหงิดฟิตทิ้งเราขึ้นมาลำบากเด้พี่ เอาตรงๆนี้นะรักษากายรักษาใจ นับจากวันนี้เข้มแข็งให้เขายืนได้ด้วยตัวเขาก่อนที่เราจะตายดีกว่าไหมอะ แต่ถ้าทำแบบนี้ใจอ่อนอดไม่ได้ แล้วไปกดเงินในบัญชีผัวส่งให้ลูกเนี่ย นี่แหละนะ มันเป็นตัวอย่างที่ ผัวฝรั่งเท่าๆทิ้งเมียเท่าๆในเบลเยียมมีมาแล้วเด้อเคสแบบเนี้ยอย่าสู่มั่นใจว่าเราดูแลเขาเขาเจ็บเขาป่วยอยู่เขาไม่ทิ้งหรอกคนเราถ้าสุดของที่สุดในหัวใจแล้วยิ่งเงินเงินทองทองเขาต้องเจียดเพื่อใช้และดูแลตัวเองณขณะนี้ด้วยแล้วก็ตัวพี่ด้วยพินิจพิจารณาให้ดีสมมติเนาะคิดคำนวณที่ถามลูกไปว่า ถ้าพอป๊าป๊าตุยแล้วจะไปอยู่บ้านเนี่ยมองซิว่ามีอะไรบ้างณที่นี้อยู่บ้านเช่าหรือเปล่าบ้านตัวเองไหมสิทธิลูกเขามีกี่คนนู่นนี่นั่นมันจะเหลือจากเราเท่าไหร่ เปรียบเทียบเนาะเงินเดือนไม่นะตอนเนี้ยผัวได้เกษียณเท่าไหร่สมมติว่าผัวได้ 2,000 เราก็อาจจะได้ 1,600 แต่ถ้าผัวได้ 1,600 เราก็อาจจะได้ 1,300 1,200 นะมันก็ต้องคิดเผื่อแบบนี้ด้วยนะคะ เนาะคำนวณจริงๆแล้วชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ยเห็นแพบอย่างแบบอย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่เราคำนวณได้จากผัวเกษียณเราจะรู้เลย 60% ตีลงมาเราจะได้รับแค่ 60% นะคะแต่ทีเนี้ยไม่ต้องไปคิดไกลจนผัวไอ้ตุยหรอกนะณขณะนี้ตอนดูแลเขาป่วยเนี่ยทั้งประสาทแล้วเอาสมองไปห่วงทางบ้านห่วงลูกห่วงหลานเนี่ยเราน่ะสิ กลัวจะน็อกก่อนพยายามรักษากายรักษาใจอันไหนปลดล็อกได้ก็ปลดล็อกนะเอาทีละอย่างทางนี้ก็เริ่มจะแบบโหมไม่ไหว ระบบ เขาไม่ให้ถือบัตรนู่นนี่นั่นแล้วระบบลูกก็จะมาจี้อยู่ไม่ไหวเด้เราต้องปล่อยวางเอาทางไหนทางนึงก่อนนะขณะนี้แก้ปัญหาทีละอย่างแล้วค่อยว่ากันในข้างหน้าเด้อพี่เอ๋ย อันเนี้ยเป็นกำลังใจอ่ะทุกคนช่วยกันออกความคิดเห็นด้วยเนาะ หัวอกคนเป็นแม่ เลี้ยงลูกโบโตต้องเลี้ยงลูกยันตายถึงลูกถึงหลานนำนี่นะชีวิตเมียฝรั่งบางคนก็หนักสุด นะฮะ